เล็กกนกทิพย์นะคะ เป็นผู้อำนวยการของ Noddy by Elizabeth ครามอันนี้เนี่ยไปให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่า เป็นสิ่งงานล้ำค่างานที่มีคุณค่า เป็นฝีมือไทยๆ แล้วก็ลายไทยนี่ก็เหมาะกับการที่จะสื่อให้เห็นถึงว่าเป็นผลงานของคนไทยนะ แล้วก็เป็นความปรารถนาดีจากเราซึ่งอยู่ที่เมืองไทยจะส่งไปถึงที่สวิสเนี่ยค่ะ มีเขียนว่า Made in Thailand ด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้รู้ว่าเป็นฝีมือคนไทยที่ประกอบขึ้นมาทั้งหมดนี้ทั้งการวาดลาย แล้วก็ตัวมุ้งที่นำมาประกอบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ นำไปมอบให้เป็นของขวัญที่ผู้ใหญ่โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือว่าต่างชาตินะคะ การหีบห่อที่ทำมาเนี่ยค่ะ เป็นลายแบบไทยๆเลย แล้วก็จริงๆลายน้ำตรงนี้เป็นลายที่มีอยู่ในจานด้วยนะคะ เป็นความตั้งใจ มีความพิถีพิถันในการเลือกของที่สวยงามมาให้ แล้วก็มีคุณค่าด้วย